สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการเล่นเพลงเก่านะครับ วันนี้ก็มาในเพลงยอมของเจมส์เรืองศักดิ์นะครับผมจากอัลบั้ม The Next นะครับผมถ้าพร้อมแล้วยอมครับผม ดูดิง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  ดิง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 ดูดูจากใจดวงเดียว ที่มีให้เธอ ฉันรู้ว่ามันคงต้องผิดหวัง ที่ว่างที่เธอมี อยู่ในหัวใจ มีใครคนหนึ่งอยู่ไม่ใช่ฉัน ดิ่ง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 ยืนยันจะรักเธอทั้งหัวใจ ดิ่ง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 ถึงแม้ต้องโชคร้ายต้องเสียใจ สักเท่าไร ดิ่งดิ่งดิ่งอยากให้เธอต้องรักฉันบ้าง สักนิด ก็จะยอมแม้แลกด้วยทุกอย่างที่ฉันมี จบอย่างไรฉันรู้ดีแค่วันนี้เธอรักฉันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรฉันก็ยอมดึงดึงดึง อยากให้รู้ไว้ว่ามีแต่เธอในใจ ช่วยรับฉันไว้ในใจเธอ นะดุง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 อยากมีเพียงเธอ ไม่อยากรักใครแค่ขอ